อยู่ในมันเห็ดอีหยังโอ้ย เห็ดเหลืองโอ้ยจนเฒ่าแล้วล่ะ เห็ดเหลืองพี่น้องว่าเป็นเห็ดอีหยัง มาพ้อบัดเพิ่นเฒ่า พุ่น แม่นเบิดเฒ่าเบิดแล้วพี่น้องมีแต่เห็ดเหลือง โอ้ยเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ สมควรเฒ่าแล้วเบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องจ้า <laughs> สิมาออกเบิดปีเบิดชาติให้เฮาเก็บ เพิ่นก็มี วันเดือนปีเกิดคือกันกับคนเฮาเนาะพี่น้องจ้า <laughs> พุ่นน่ะฮกคือหยังนี่ป่านี่ เห็ดอีหยังโอ้เห็ดเหลือง อีกสักนิดนึงโอ้โอ้ ยังเกาะหลัง มือเด็ดเอาพี่น้องจ้า มีดตัดจนถุงมือขาด ท่านจับเก็บมือเดียวสิเรามีดตัดนะถุงมือขาดพี่น้อง นี่อ่อนๆอยู่จ้ะ เก็บโลดเนาะพี่น้องจ้ะ บนว่าจักหน่อยแล้วมันก็เบิดแล้วล่ะเห็ดนะแต่ข้อยก็มาหาเก็บมันก็พอได้เก็บอยู่หั่นนะข้อยก็เลยมาพี่น้องจ้ะ พอได้เก็บได้กินอยู่เนาะ ก็พอได้เก็บได้กินอยู่นะเห็นบ่ อ่อนๆอยู่นี่ พุ่นอันหนึ่ง เห็ดก็เหี่ยมือละบัดนี้ นี่ มีพอได้เก็บอยู่ก็เก็บเนาะพี่น้องจ้า ปีหน้าพุ่นเด้อจังสิได้เก็บอีกบัดนี้ถ้าเพิ่นบ่นี่นะ เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เบิดแล้วเนาะ จนว่าสีซีดเบิดแล้วพี่น้องนี่มันหนาวแล้วนี่แห้งเบิดแล้วกรอบเบิดแล้ว เห็ดเหลืองนี่นี่พี่น้องแต่เพิ่นหนาวซื่อๆนี่ นี่ จนกรอบเบิดแล้วนี่ กรอบเบิดแล้วมันก็มันในป่านำกัน อ่อนเด้อพี่น้อง ยายมืออั่นยายแม่มือจนสั่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเหลืองนำกันจ้ะ โอ้ ป้าข้อยหมุนเข้ามา บ่ผิดหวังต่อพี่น้อง พุ่นน่ะ ออกไม่ทันแล้วก็สิตัดขา ก็เจ็บมือเดี๋ยวซะก่อน มือสิแข็งพี่น้อง <laughs> มันหนาว มือยายเมย์สิแข็งแล้วจ้ะ กองไว้ เดี๋ยวสิตัดขาไปที่นี่ ดอกหนึ่ง เก็บตัวจักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้ว หามีดตัดขาก่อนพี่น้องบัดนี้ ตัดขาก่อน จักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้ว ให้หาก็บ่ได้เก็บแล้ววันนี้ ขาวจันทร์พานแล้ววันนี้พี่น้อง มีแต่หิมะแล้ววันนี้ หนาว ไอ้แม่ก็ใส่ถุงมือเนี่ยตัด เก็บเอา แต่หิมะขาวจันทร์พานแล้ววันนี้ บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยหันมาหาหมุนซื่อๆ อยู่บ่เป็น ลูกผัวว่าให้ก็บ่ฟัง หนาวอะไรก็ยังมาอยู่ ลาวว่ากะโพดกะโพว่าซั่น มาแล้วมักเข้าป่าหั่นดอก บ่ได้เห็ดก็บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เห็ดก็บ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าเขาได้เข้าป่าเขาก็เอาพี่น้องจ้า ดีอยู่เห็ดนะ เขาได้เน่าเขาก็บ่เอาเนาะ เห็ดเหลืองนั่นเหรอพี่น้องนี่ เพิ่นสิเบิดหนาเพิ่นแล้วนี่ โอ้ เหี่ยเบิดแล้ว อีแม่ก็เอ้ย มือจับอันดอกเห็ดก็สิบ่ได้แล้วพี่น้อง มันหนาว เย็นคักเย็นแน่ น้ำเห็ดหนวดกอนี่งามแท้ หมกแซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าให้ระวังเด้อพี่น้อง ให้มันเจ็บเนาะ ถ้ามันเจ็บนะ เห็ดอันปะการังเนาะ เห็ดหนวดนี่เพิ่นมีหลายชนิดพี่น้อง มีคู่ฝอกคู่แฝดนะ เก็บให้ระวังเด้อจ้ะ เก็บให้ระวังดีๆ พี่น้อง คู่แฝดคือแยกแยะบ่ออกเด้อจ้ะ ถ้าบ่มั่นใจอย่าสู่เก็บพี่น้อง ดอกเดียว นี่ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองคนละเหลืองกับตัวนี้เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ คนละเหลืองกับตัวนี้ ตัวนี้จะมีอีกชื่อหนึ่ง ตัวนั้นก็สิมีอีกชื่อหนึ่งของเพิ่น แต่ข้อยเอิ้นรวมใส่กันเลยว่าเห็ดเหลืองพี่น้อง มันเอิ้นง่ายเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาแล้วเห็ดเหลืองเห็ดหยังนะ เพิ่นถามข้อย เพิ่นชื่อหยังว่าซั่น <laughs> เห็ดเหลืองมีสองชนิดที่ข้อยเก็บนะพี่น้อง เหลืองตัวนี้กับเหลืองเบิ่งหนึ่งหั่นล่ะนะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วข้อยวางไว้ใส่ถุงแล้วบ่ เนี่ยข้อยสิอธิบายสู่ฟัง คือเหลียงตัวนี้เพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นต่างหากพี่น้องนี่นะ ข้อยลงหลายคลิปเพิ่นละ ชื่อเพิ่นก็ได้ อันนี้คือกันนี่ เพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นต่างหากพี่น้อง ข้อยเลยเอิ้นรวมซะก็เลยว่าเห็ดเหลียงพี่น้อง คันสิเอิ้นชื่อเพิ่นภาษาเยอรมันน่ะ มันเอิ้นยาก มันชื่อเพิ่นยาวนี่นะ ตัวนี้ชื่อยาว ตัวนี้ก็ยาว มันก็ย้านเอิ้นบ่ถืกพี่น้อง ค่าเพิ่นไปพิมพ์หาแล้วก็สิบ่พ้อนะ ข้อยก็เลยเอิ้นเพิ่นเห็ดเหลียง นอกจากว่าเพิ่นถามมา บอกชื่อภาษาเยอรมันอีกแน่ อิหยังจั่งซี้นะ ข้อยก็สิพิมพ์เข้าไปให้ ก็สิได้ฮู้ว่า เออ เห็ดอันนี้แยกออกเป็นชื่อนั่นชื่อนี่นะพี่น้อง พิมพ์เป็นภาษาเยอรมันเบิดจ้ะ บ่แม่นภาษาอังกฤษเด้อจ้ะ มีแต่ภาษาเยอรมันพี่น้อง มีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าข้อยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ข้อยบ่ได้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษจักเทื่อพี่น้อง มีแต่ภาษาเยอรมันจ้ะ ก็สิเอิ้นใส่กันว่าเห็ดเหลืองเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเอิ้นง่ายแหม เอิ้นเห็ดเหลือง มื้อนี้เก็บคักๆ แล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันลอยเลาะลงไปแล้ว บ่มีแล้วเห็ด นี่ยังว่าโชคหมานอยู่ ยังได้มาเก็บอยู่มื้อนี้พี่น้อง ยังเห็นอยู่ พอได้เก็บอยู่ มึงนะ งามคักเนาะ ว่าหันบ่เก็บพี่น้อง เห็ดหนวด หนาวแล้วจนเว้าบ่ถืกแล้วพี่น้อง คางแข็งแล้ว มือก็แข็งแล้วพี่น้อง พุ้น มีแต่เห็ดหนวดพี่น้อง พุ้น กำลังออกอีกก็มีพุ้นนะ พุ้นนะ แต่เห็ดหนวด หนาวเว้าก็สิบ่ถืกแล้วพี่น้อง หนาวคักหนาวแน่ <laughs> ยายแม่ก็ได้บุกคักบุกแน่ เข้าบ้านแล้วล่ะจักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง เห็ดล่ม ได้เห็ดแซ่บอีกแล้วยายแม่มื้อนี้ หาเก็บทุกเห็ดที่กินได้พี่น้อง โอ้ย ได้เห็ดแซ่บอีกแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ สองดอกหนึ่ง หนาว หนาว มันก็ออกให้เก็บ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ที่ให้ลูกได้ทำมาหากิน <laughs> หนาวหนาว แต่หิมะสิลงแล้วพี่น้อง เห็ดทุกเห็ดก็ลอยล้อไปเบิดทุกเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เก็บจั่งซี้ก็ว่าหมานแล้ว เอาไปปิ้งตำแจ่ว เข้าตู้อบ แข็งคือกันที่ขาเพิ่นนี่ก็เลย เห็ดก็สิลอยก็สิลอลงไปแล้ว เห็นเห็ดหยังก็เก็บเอาเบิดแล้วเนาะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ใบนองใบตองก็โลนเบิดแล้ว ดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทั้งใดก็เลย หนาวคักแล้วเด้พี่น้อง ปิ้งตำแจ่ว ย่างไปทางใดก็มีแต่เห็ดหมอกพี่น้อง ขาวจานผ่านอยู่ช่วงนี้เนาะ สมเพิ่นชื่อว่าตั้งว่าเห็ดหมอกเนาะ จะมันหลายคักหลายแน่ มันน่ะ สิบ่ให้ออนซอนจั่งใดพี่น้อง มีแต่เห็ดอันเดียวออกคักออกแน่ โอ้ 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 แยงให้เบิ่งพี่น้องจ้า มีแต่อันเดียว ผู้กินเพิ่นก็กินเด้อ ผู้บ่กินเพิ่นก็บ่กิน แล้วแต่ผู้มักเนาะ ยายแม่ก็กินจนอิ่มแล้วพี่น้อง ก็เลยหาเก็บเห็ดแนวใหม่จ้ะ เห็ดอันนี้ออกโดน บ่เบิดง่ายจ้ะ พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ <laughs> ออกโดนอีหลีเด้อเห็ดอันนี้เนาะ เทิงบ่เน่าง่ายพี่น้อง เห็ดอันนี้ หลาย ไปทางใดก็มีแต่คุณหมอก หลายคักหลายแน่ อิหยัง โอ้ เห็ดม่วง เห็ดม่วง เก็บเห็ดก็บ่หมานปานใดพี่น้องจ้า หนาวแล้วเนาะ ลอยล้อลงแล้ว เห็ดก็เลย เข้าป่านั่นก็เข้าป่านี่ ว่านไปแทบซุป่า หม่องละเทื่อสองเทื่อ บ่ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ มันหนาวพี่น้องจ้า เพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายแม่ซั่น บ้านเจ้าบ่มีเห็ดแต่บ่ซั่น เห็ดแต่บ่มีเด้อพี่น้อง เห็ดแต่เห็ดดำบ่ค่อยพ้อจ้ะ เห็ดดำพ้ออยู่ แต่เห็ดแต่บ้านทางบ้านข้อยโซนข้อยอยู่มันบ่มีพี่น้องจ้ะ บ่มีเห็ดแต่ เห็ดดำก็โดนๆ จั่งสิเห็นพี่น้อง บ่มีเลย บ่ปานใดเก็บเห็ดมื้อนี้พี่น้อง ต่างมาย่างป่า บ่คันมาย่างป่าหนาวบ่ได้ก็ออกได้ยายแม่นี่ หนาวบ่ได้ก็ออก ออกจากเวียกจากงานบ่เข้าป่าจะไปไสพี่น้อง นานค่ำนานมืดนะจ๊ะ ย่างเล่นออกกำลังขากำลังขาพี่น้อง นั่งอยู่แต่เฮือนแล้วก็เมื่อย กินแล้วก็นั่งอยู่โซฟา กินแล้วก็นอน ยามแล้วก็นอนอยู่โซฟานั่นแหละ เอามาหาย่างป่าสิสูบอากาศบริสุทธิ์มันคือสิ มันก็คือว่าล่ะความสุขทางใจเนาะพี่น้อง มักไผมักมัน ได้เห็ดหยังเขาก็เก็บ บ่ได้เขาก็บ่นี่ ยามหมานเขาก็หมานอยู่ ยามบ่หมานเขาก็บ่หมานเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า น่ะป่าใบไม้ก็เหลืองโลนสิเบิดแล้วพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่ง จักหน่อยก็หิมะขาวจานพาแต่น้ำมื้อนี้พี่น้อง เลิกงานมาแล้วก็นอนอยู่เฮือนแล้ว ไปไสก็บ่ได้แล้ว บัดนี้มีแต่หิมะแล้วพี่น้อง <laughs> ย่างต่อพี่น้อง จักหน่อยบักข่าพ้อ พอได้ไปตื้มกันไปแกง ช่วงนี้ไปหาเก็บเห็ดไกลๆ บ้าน ขับรถไปไกลๆ บ่ค่อยได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ หาก็หาอยู่แถวป่า แถวนี้นำแถวบ้านนี่แหละจ้ะ เฮาบ่ต้องขับรถไปไกลช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว เข้ามาหน้าหนาวแล้วมีแต่สิหนาว หิมะก็สิโลนแล้วพี่น้อง มันไปไกลปานใดก็บ่ค่อยได้เห็ด บ่มีเห็ดดอกช่วงนี้ เพราะเฮารู้จักอยู่ เวลามันว่าเห็ดเพิ่นออกช่วงใด เห็ดเบิดช่วงใดเนาะจ้ะ แต่เฮาก็มาหาเลาะแถวใกล้ๆ บ้านนี่นะ บ่ต้องไปไกล พอได้แกงได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง ซ้ำซ่าหิมะตกแล้วก็เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า เบิดแล้วบัดนี้กินเห็ดซุมเฮาเก็บไปไว้ ไปแช่ตู้แข็งไว้แล้วจ้ะ ออกมาเฮ็ดกินบาดที่นี่ เพราะว่ามันสิหนาวแล้วเนาะ หนาวคักหนาวแน่แล้วพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อน ยายเมนี่ <laughs> ออกบ้านทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> พุ้น ไปทางนั้นก็มีแต่ใบไม้เหลืองเอิมเซิม ย่างต่อ นี่ดอกนึง ดอกมันเริ่มมาเทิมพี่น้องจ้า ย่างเก็บไปเก็บมา ย่างเหยียบเพิ่นนี่เนาะ โอ้ย เสียดาย เอาก่อน เหยียบเพิ่นพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่หน้าหนาวพี่น้อง <laughs> เก็บไปเก็บมาก็จะได้แกงย้อน แกงไปนึ่งก็ว่ากันไปพี่น้อง หน้าแหล่ พุ่นล่ะ เนี่ย ดอกนึง อุ้ย เน่าแท้ ถิ่มซะ โอ้ย ได้สามดอก นี่เบิ่งดอกนี่ โอ้ย โอ้ย เสาคักโพด ปล่อยไว้ ป้าด เห็ดหน้าแหล่มาพ่นขึ้นหน้าหนาวพี่น้องจ้า มันมาพ่นขึ้นหน้าหนาวพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ โอ้ เสียงอีหยังมันอีแม่ข่อย มา ดอกงามๆ สองดอก ย่างมานำกันต่อพี่น้อง ใบไม้โลนเบิดเหลืองอำลาม ดอกนึง หนาวปานใดเจ้าก็ออกเนาะ ข้อยก็ยังมาเก็บเจ้า <laughs> แม่นบ่นี่ มันออกแต่โดนแล้วจนเน่าเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย จนว่าเน่า เน่าแล้วล่ะ นี่ดอกหนึ่ง บ่ได้เข้ามาจักเทื่อป่านนี้ โอ้ย เสียดายเด้อเนาะ เน่าแล้วพี่น้อง บ่เอาดอก หาเบิ่งใหม่จ้ะ เห็ดหน้าแหล่พี่น้องจ๋า โอ้ย เสียดายเนาะ จนว่าเซาเบิด บ่ได้เข้ามาโดน บ้านเพิ่นสิบ่ออก มันหนาวแล้วเนาะพี่น้อง หัวลมหนาวแล้ว ลมวีวีแล้วแหม โอ้ย เน่า ดอกหนึ่ง มอนอบ ขายาวๆ เสียดายดึงขึ้นมาก็กินบ่ได้เนาะ คันสิตัดคาต้นเขาก็บ่ถนัดพี่น้อง <laughs> ตัดแบบนี้จ้ะ ดอกน้อยๆ หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง แห้งเบิดป่า <laughs> ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงหมดแล้ว ปะโทษปะโท <laughs> บักโมบักแตงพี่น้องจ้ะ เอ้ย เพิ่นจะแก่แล้วเนาะ <laughs> เห็ดขอนสนทายความอลังการความงามสู่เบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะจ้ะ <laughs> โอ้ย เป็นบ้านเฮาก็เก็บไปซุป <laughs> เพิ่นจะแก่แล้วจ้ะ หาเห็ดหน่อใหม่ พอเก็บไปอยู่นี่เด้ นี่เด้ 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 บ่เรียกเด้ บาดนี้พี่น้องจ้ะ มันหนาวเข้ามาแล้วเด้ บาดนี้ แต่สิหิมะตกแล้วบาดที่นี่หาเห็ดกินยากแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เริ่มหนาวเด้ ใบไม้โลนเบิดแล้ว เห็ดหยังพอเก็บได้กินได้ เห็ดได้กินได้ เก็บได้เฮาก็เก็บพี่น้อง เห็ดเหลือง หน้าแล้ หนาวคักอีหลีเด้พี่น้อง ยังว่าดีเด้ ยังได้เก็บเห็ดอีกอยู่นี่ฮะ คือจั่งฝนสิรินนี่พี่น้องจ๋า คือฝนรินแท้ เห็ดนี่ยังนี่ เห็ดเหลือง ดอกหนึ่ง เออ พี่น้องเขาคิดพ้อแล้ว เขาก็สิมาตอบคอมเมนต์อันพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นแล้ว อันคอมเมนต์มาว่า อัน ข้อยอันพิมพ์ชื่อเห็ดน่ะ พิมพ์เป็นชื่อภาษาเยอรมันได้บ่ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เออ อันที่ข้อยพิมพ์ชื่ออันเห็ดน่ะพี่น้อง เป็นภาษาเยอรมันเบิด บ่มีภาษาอังกฤษเด้อจ้ะ เพราะว่าข้อยเรียนภาษาเยอรมัน เรียนตำราภาษาเยอรมัน บ่มีอันภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ภาษาเยอรมันที่ข้อยพิมพ์ลงไปนะจ้ะ ข้อยพิมพ์ชื่อเห็ดน่ะมีแต่ภาษาเยอรมันเด้อจ้ะ บ่มีภาษาอื่นจ้ะ เพราะว่าข้อยอยู่ประเทศเยอรมัน แล้วข้อยก็อันศึกษาเรื่องเห็ดของอันตำราเยอรมันจ้ะ บ่มีภาษาอังกฤษเด้อจ้ะ นอกจากเพิ่นสิถามมาเป็นกรณีพิเศษ ข้อยจั่งสิหาอันชื่อเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ลงไปบอกจ้ะ ธรรมดาเขาก็พิมพ์เป็นภาษาเยอรมันเบิดเด้อพี่น้องจ๋าบ่มีภาษาอังกฤษจ้ะ เพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้เป็นภาษาเยอรมันได้บ่มีแต่ภาษาเยอรมันจ้ะพี่น้องจ๋า บ่มีภาษาอังกฤษจ้ะ เป็นภาษาเยอรมันเด้อพี่น้อง บ่มีภาษาอังกฤษเว้าอีกก่อน นอกจากเพิ่นสิถามมาเป็นกรณีพิเศษว่าเห็ดนี่มันชื่อเห็ดอีหยังพิมพ์เป็นอันภาษาเยอรมันถาม เป็นภาษาอังกฤษได้บ่ซั่นซี้คันข้อยรู้ข้อยก็สิพิมพ์บอกเป็นภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้อง ชื่อเห็ดน่ะที่ข้อยพิมพ์ลงไปน่ะมีแต่ภาษาเยอรมันจ้ะเพราะว่าข้อยเรียนข้อยศึกษาภาษาเยอรมันบ่แม่นภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ตอบคอมเมนต์เพิ่นถามมาจ้ะ เพราะว่ามีแต่ภาษาเยอรมันเด้อพ่อพี่น้อง ข้อยบ่ได้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนอกจากเพิ่นสิถามมาเป็น กรณีพิเศษก็ยังสิเขียนลงไปจังสิพิมพ์ไปบอกว่าเห็ดนั่นเห็ดนี่มันชื่อเห็ดหยังซี้นะพี่น้อง จ้ะ เป็นภาษาเยอรมันจ้ะ ตอบคอมเมนต์เพิ่นเนาะเพิ่นว่าให้พิมพ์เป็นภาษาเยอรมันมีแต่ภาษาเยอรมันพี่น้อง เพราะว่าเขาเรียนตำราภาษาเยอรมันจ้ะ เห็ดแต่ทุกเห็ดที่ยายเมเก็บก็กินได้เด้อพี่น้องบ่มีเห็ดเบี้ยเห็ดเมาจ้ะเพราะว่าข้อยศึกษา การเก็บเห็ด นำป่านำดงเห็ดประเทศเยอรมัน ข้อยมาศึกษาเป็นภาษาเยอรมันจ้ะบ่มีภาษาอังกฤษพี่น้องเห็ดทุกเห็ดกินได้เบิด แต่เขาพิมพ์ลงไปก็เป็นภาษาเยอรมันจ้ะ บ่ไปหลายยามมันยืดหาเก็บเห็ดต่อพี่น้องจ้ะ เห็ดนี่หัวแต่สิเห็นแซ่บเด้อนี่ก็เด้ แก่เบิดแล้วพี่น้องเห็ดอันนี้เด้ เห็ดที่เขาว่าเห็ดเหลืองนะพี่น้องนี่เด้เพิ่นได้เริ่มแก่แล้วนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ แต่หาบ่ทันได้แก่หลายพี่น้องก็พอเก็บได้อยู่เนาะนี่ แม่นเบิดนี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องที่เขาว่าคันเพิ่นแก่แล้วเพิ่นสิออกเป็นจุดๆจังซี่นะ ก็สิบ่ค่อยกินปานใดก็สิบ่ค่อยแซ่บเนาะพี่น้อง แต่ถ้ามันบ่มีสิเราก็เก็บไป ต้มซอกต้มซุปได้นะพี่น้องจ้านี่ นี่ นี่มันแก่แล้วพี่น้องจ้านี่หาหมุนอ่อนจ้ะ แก่คักแล้ว เห็ดเหลืองนี่ เห็ดเหลือง เก็บทุกเห็ดที่กินได้คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาไปนึ่งไว้ทันนึ่งจ้ะ หนาวเข้ามาแล้วเด้ เบิดยามเพิ่นแล้วเด้เห็ดอีหยังก็ลอยล้อลงไปเบิดแล้วเด้พี่น้องจ้า เรียกบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังกินได้ก็เก็บไปบัดนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นจะแก่แล้วเนาะ อยากเบิดไปแล้วเด้เรียกบ่ได้เด้พี่น้องบัดนี้ <laughs> เฮ็ดก็อยากลอยอยากล้อลงไปแล้วเด้ อยากแก่ไปเบิดแล้วเด้บัดนี้ บ่ลอยบ่หลอ แต่เห็ดหมอกนี่หลายคักนี่ แหมบ่เก็บพี่น้อง หลายคักเห็ดอันนี้จ้ะ หลายอีหลีอีหลอ ออกหลายคักหลายแน่ พุ้น มีแต่เห็ดหมอก แต่พูดบ่พอ แต่เห็ดอันเดียว หลายคักหลายแน่ หนองน้ำหนองนี่เป็นตาปลาหลายหายเนาะ หัดซิดบ่ได้พี่น้อง บ่มีใบอนุญาต ซิดปลาบ่ได้ เก็บเอาปลาบ่ได้ บ่มีใบอนุญาต ไม่มีใบอนุญาต เอาบ่ได้เลย ย่างต่อไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ เขาเบิ่งป่านั่นจ้ะ พุ้นละ ข้างห้วยพุ้นละ ปลาเคยออกก็ยังบ่ออกเลยปีนี้พี่น้องจ้ะ มาเบิ่งว่าเห็ดมอนอบว่าซั่น เคยมาเก็บอยู่ดอนนี่นะ ตั้งแต่หลายปีละ บ่ออกแหมพี่น้องจ้ะ ขนาดเคยออกเพิ่นยังบ่ออกเลยปีนี้แหม ไม่มีเลยสักกระดอก ใบไม้ก็โลนแล้วก็ปลิวแล้ว หนาวเข้ามาแล้ว <laughs> ย่างต่อ <laughs> คนมักเลาะเนาะพี่น้อง <laughs> เลาะหาเก็บเห็ด มักคัก ก็ได้เข้าป่านี่ สูบอากาศบริสุทธิ์จ้ะ ความสุขทางใจ หมุนมา หมุนมา มาพ้อเห็ดมนอบดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ ได้ดอกหนึ่ง หายากแล้วเด้อ เห็ดก็ลอยเลาะ <laughs> ได้ดอกหนึ่ง หมุนมา บ่ได้ บ่เห็นก็สิกลับบ้านละบาดทีนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง